เสื้
นะ
อกล้ามก็หารคู่
เสื้อกล้ามก็หารคู่
อ่า
นี่คนรุ่นเดียวกันคุยกันรู้เรื่อง
<laughs> รุ่นเดียวกันรุ่นเดียวรุ่นเดียวกันเสื้อกล้ามก็หารคู่
คือ ถ้ารองเท้าช้างดาวเนี่ย ซื้อพื้นครั้งเดียวเนี่ยเปลี่ยนหู5 ครั้ง
มันทน
มันจะมีหู
เปลี่ยนได้
เปลี่ยนได้
ได้ได้
หูที่ว่าข้างหน้ารูข้างหลัง2 รูอ่ะ
มีอะไร
หูมันจะขาดหูมันจะขาดก่อน ผมว่าโรงงานแม่งคงจะเคี่ยวอ่ะทำให้หูขาดก่อนเนี่ยหูตากแดดหน่อยก็ ปรากฏว่า หูขาดก็ต้องไปซื้อ6 สลึง เขามีหูขายฮะ หนังกระติกก็คู่หนึ่งยางหนังสติ๊กก็คู่6 สลึง หูรองเท้า6 สลึง ปัญหาเกิด เวลาไปทำบุญนะ ไม่มีครั้งใดรองเท้าไม่หาย <laughs> รองเท้าหาย วิธีแก้ง่ายที่สุดเลยครับ เวลาไปถึงวัดเอาตะเกียบไปอันดันหูเก็บใส่กระเป๋าแม่งเลยมีแต่พื้น ไม่หาย ปรากฏมีคนทำงี้ตอนหลังหายอีก มันเอาแต่พื้น
เออเอาไปซื้อหัว
คือคนจะมาขโมยรองเท้าวัดเนี่ยนะฮะมันเขาไม่มีเงินซื้อ วัดปุ๊บเนี่ย เขาจะเหล่รองเท้าก่อนเลย
นี่ร้านหนึ่ง
ช้างดาว
ไม่หูรองเท้า
นันยางช้างดาวนะครับเขาจะลักไป
ไปร้านหนึ่งไม่ได้
แล้วก็เอาคู่ของเขาเนี่ยทิ้งไว้ให้เรา ถ้าหมีหมาดมกลิ่นนะกูจะให้ไปตามกัดยันบ้านเลยนะมาเนี่ยนะจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ทุกครั้งไปทำบุญเนี่ยจะรองเท้าหายนะครับตอนหลังเนี่ยเขาก็แก้ว่า มีเขาจะมีกระถางล้างตีนล้างเท้าล้างเท้าเสร็จอะไรเสร็จก็ต้องเอารองเท้าไปนั่งด้วย ไปลองนั่งด้วยเพื่อกลัวรองเท้าหายไม่นั้นไม่มีสมาธิไหว้พระนะรองเท้าหายนี่ปัญหาคนบ้านนอก แก้ไขโดยเอาตะเกียบดันหูออกก่อนเก็บหูแล้วมันเอาไปไม่ได้ แม่งขโมยไปแต่พื้น แล้วมันไปเอาเชือกมัดปมใส่แทนเข้ามา แล้วมันก็ไม่ได้ลงทะเบียนซะด้วยรองเท้า ขโมยกันยันรองเท้านะครับ
เคยไปพระป่าหลวง ปี4 ทุ่ม เออ
เล่าเรื่องที่มีคนแอบอ้างเป็นลูกชายหน่อยค่ะ
ใครนะ
เล่าเรื่องที่มีคนแอบอ้างเป็นลูกชายหน่อยค่ะ
โอ้โห คนแอบอ้าง ปล่อยเถอะของจริงก็คือของจริง แอบอ้างมันเยอะครับแอบอ้างว่าเป็นลูกผม
อ๋อ
เป็นญาติผมอะไรเงี้ยนะครับมา <coughs> มึงมาแอบอ้างเป็นลูกกูทำไม แอบอ้างเป็นลูกนายกรัฐมนตรีดีกว่า <laughs> นะ คือ เด็กพวกนี้เขามีปมด้อย เขามีปมด้อย ผมไม่ได้ว่าอะไร แล้วก็ เอาผมไปปลอมจังเลยเนี่ยปลอม TikTok มั่งปลอม Facebook บ้างอะไรบ้างเยอะแยะไปหมดเลย แต่ว่าไอ้คนที่เอาผมเอาของไอ้โอ๊ค VIP ไปปลอม โฆษณาเนี่ยไปโฆษณา ชวนคนมาเล่นการพนันไอ้นี่เดี๋ยวจะเอาเรื่องนะเดี๋ยวจะตามไปสะเดาะเคราะห์ยันบ้านเลย ไม่ดีลูกไม่ดีอย่าไปก้าวล่วงลูกนะอย่าไปคิดว่าผมใจดีแล้วก็นั่นนะ ไม่เอาลูกอย่างนี้ไม่เอาหนูเลิกนะ ของใครเนี่ยเลิกนะลูก
เรื่องหมูเถื่อนค่ะ
โอ้ยเขาทำกันมานานแล้วหมูเถื่อนนะ
เขาถามมา
เขาถามมาคือหมูเถื่อนเนี่ยเขาทำกันมานานแล้วมาเนี่ยนะ ก็ ทำกันตั้งแต่ สมัย ดึกดำบรรพ์แล้วมั้ง คือหมูเมืองไทยเนี่ย เมื่อก่อนมันเขาไม่ค่อยนิยมทำหมูเถื่อนหรอกเพราะว่าเกษตรกรเนี่ยเขาจะเลี้ยงข้าวที่เหลือกินเนี่ยข้าวสวยข้าวอะไรที่เรากินเป็นข้าวเย็นเนี่ยเขาก็ ไปเป็นอาหารหมูผสมกล้วยบ้างอะไรบ้าง หั่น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 ไปเป็นอาหารหมูเลี้ยงกันแบบชาวบ้าน ตอนหลังมาเลี้ยงแบบฟาร์มปศุสัตว์เข้าก็มี อาหารสัตว์ก็แพง นะครับอาหารสัตว์ก็แพงอะไรก็แพงทำให้ราคาเนื้อหมูในประเทศไทยเนี่ยแพง ลา จากต่างประเทศมันถูกกว่านะ เขาก็แอบสั่งมาขาย คนไทยนะครับได้กำไรกันไปอะไรไปนะ รายละเอียดก็มีคนไปแฉแล้วนี่คุณอาชริยะเขาก็ไปแฉจนกระทั่งมีการดำเนินคดีกันอะไรกันนะฮะ
FC ขอถ่ายรูปครับ
ถ่ายรูปเชิญ
เชิญครับถ่ายรูป
ครับ ออสไปถามเลยใครจะถ่ายรูปบ้างเดี๋ยวเพื่อเขาจะกลับมา มีคนมาดู 4,000 กว่า 3,000 กว่าตลอดนะฮะ เดี๋ยวผมอ่านไม่ทันเลยตอนนี้ ก็ เรื่องอะไรเรื่องเจแปนอัมพร เรื่องอะไร นะ ก็ดูแล้วนะ คือเด็กเขาก็หามุกไปเล่นอะไรเล่นก็ดูแล้วไม่ได้ก้าวล่วงเนี่ย ไม่ได้ก้าวล่วงอะไรเชิญมา
เชิญครับ
เชิญครับ มาลูกมา สวัสดีครับ
เราถ่ายด้วยแล้วเดี๋ยวเรา
ข้างนะฮะบ้านด่านข้าง สภาพตอนนั้นปีน่าจะ2516 2515 16อะ ยังเป็นป่าอยู่ยังเป็นป่าอยู่นะยังไม่ได้เปิดเป็นอุทยานคลองลงคลองลานอะไรนะฮะ ไปก็ไปมุ่งหน้าไปหาเพื่อนกันเพื่อน ชื่อไอ้จัดกับไอ้แจงเป็นคนบ้านพนมเศษด้วยกันแล้วเขาไปทำไร่ที่หำแห่นะฮะ ลุงเจียน กับไอ้จัดไอ้แจงเขาอพยพครอบครัวไปนะครับ พ่อแม่ผมก็เคยไปทำไร่ที่บ้านด่านข้าง แต่ก็ต้องเดินนะพอลงรถจากปากทางเนี่ยต้องเดินเข้าไปไกลน่าดูเลยนะครับเข้าไป ปัจจุบันเขาเรียกอะไรไม่รู้เขาเรียกหำแห่มั้งขึ้นเป็นตำบลยกขึ้นเป็นตำบลชื่อตำบลหำแห่ ไปนี่ ไม่มีบ้านอยู่นะครับ ก็ ขอยืมมีดเขาไม่มีอะไรติดตัวไปเลยมีมีดพก โบวี่ไปอันหนึ่งนะฮะ แล้วก็ ไปขอยืมมีดเขาตัดไม้เท่าโคนขามา 7-8 ต้นมาทำกระท่อม แฝกก็ไม่มีเงินซื้อก็ต้องไปเกี่ยวแฝกเองรอแห้งแล้วก็ทำเองฮะตัดไม้ไผ่มาทำแฝกเองอะไรเองมุงกระท่อมเอง พื้นก็อาศัยเคยยาลานข้าวสมัยเด็กๆอ่ะ ก็ เอาลูกทุบเสาอะทุบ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 ให้แน่นแล้วก็ยา เอาน้ำลงไป เหมือนเอาขี้โคลนไปยาให้มันเรียบเหมือนฉาบปูนนะฮะก็อยู่แล้วยกแคร่นอนหน่อยอะไรหน่อย ก็อาศัยรับจ้าง ไปฟันไร่ แถวนั้นเขาเรียกไดรุดพวกวัชพืชในไร่อะไรเนี่ยพวกไร่มันไร่ข้าวโพดเงี้ยเขาก็จ้างวันละ10 บาท ค่าแรงวันละ10 บาทนะครับ พอไปทำเข้ามันก็พอมีเงินแค่ซื้อข้าวสารกินนะบางวันก็ข้าวสารจะหมด ก็ไม่มีเงินก็เลยขอลุงเขาว่าลุงผมขอทำไร่หน่อยได้ไหมเขาก็บอกเนี่ยมึงฟันเอาข้างๆเนี่ยยังเป็นป่าอยู่เลยนะครับป่าอย่างเงี้ย ผมก็ต้องขอยืมมีดเขามาฟัน เบิกไร่ไปได้วันหนึ่งจะฟันได้ประมาณครึ่งไร่ มือนี่แตกหมดนะครับแตกพองพองหมดเลย พองแล้วเราก็ต้องทนนะทนก็ฟันซ้ำไปอะไรไปจนกระทั่งมันแตกแล้วก็ขึ้นหนาๆเป็นหนอกอ่ะ เป็นหนอกอ่ะ เป็นตุ่มปูดปูดปูดมาหมดมือเนี่ยมือด้านหมดอ่ะมือด้านหมดอ่ะ เอามีดเถือทิ้งได้เลยเนื้อที่มันด้านขึ้นมาเนี่ยวันหนึ่งจะฟันได้ประมาณไม่เกินครึ่งไร่อ่ะ ครึ่งไร่นะครับก็ฟันได้ทั้งหมด10 กว่าไร่ประมาณ10 ไร่เท่านั้นเองอ่ะ นะครับลอยกระทงนี่ต้องเริ่มฟันกันแล้วลอยกระทงเสร็จก็ต้องเริ่มฟันกัน แล้วจะไปจุดไฟเผาเอาเดือนกุมภา เดือนกุมภาแล้วก็หยอดฟักแฟงฟักทอง ปลูกมันสำปะหลัง นะครับ เนี่ยเข้าไปทำกินตรงนั้นครับ แต่ก็ แค่มีพอกินมีเงินซื้อข้าวสารกินเนี่ยเงินทองไม่มีกันเลย ตอนหลังเนี่ยก็มาลงตรงร้านค้าที่ตรงโค้งไผ่อะ เขามีร้านค้าแล้วมี แถบซ้ายมือพอลงรถปุ๊บนะเวลาจะเข้าไปที่ด่านข้างน้ำแหเนี่ยแถบซ้ายมือเนี่ยจะมีร้านที่เขาขายพวกข้าวสารพวกเมล็ดพันธุ์พืชผมก็ไปซื้อเม็ดทานตะวัน เพราะผมดูว่ามันไม่มีใครปลูกทานตะวันเลยแถวนั้นเขาปลูกข้าวโพดกับมันสำปะหลังกันทั้งหมดเลย ผมเลยไปลงทานตะวันไป10 ไร่ โอ้โห มันดอกเท่าฝาหม้อเบอร์32อ่ะดอกใหญ่เบ้อเริ่มเลย ต้นมันประคองดอกไม่อยู่อ่ะต้องตัดไอ้เขาเรียกหญ้าคอมมิวนิสต์อ่ะ หญ้าคอมมิวนิสต์เนี่ยต้นเท่าๆนี้นะเท่าๆคล้ายๆสีเม คล้ายๆสีเมจิกคล้ายๆต้นอ้อเลย ตัดแล้วก็มัดสามง่ามเอาไปรองดอกทานตะวันไม่ให้ดอกมันโค้งซุกมานะ ขายทานตะวันได้โอ้โหเป็นบุญน่าดูเลยประมาณแค่สัก10 ไร่เองอ่ะผมขายได้เงิน 8,000 บาท ยิ่งใหญ่มากนะ 8,000 บาทอ่ะ เพราะข้าวมันเกวียนหนึ่ง400-600 บาทมั้งไม่เกิน600 บาทผมได้เงิน 8,000 บาทในขณะสมัยผมทำมันสำปะหลังเนี่ยมันสำปะหลังมันดีมันไม่ต้องซื้อพันธุ์ไง ขอ ไล่ข้างๆเขาอ่ะเขาก็ให้ ขอพันมันหน่อยนะเขาก็ให้ เราก็ต้องมาสับพันมันเองชึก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 เป็นท่อนๆท่อนๆท่อนๆแล้วใส่กระบุง หาบกระบุงไป นะครับ พอวางกระบุงก็เหลือใบเดียวก็สะพายไขว้ จอบคึบเข้าไปก็ดึงพันมันทิ้งเอาตีนกลบไปอย่างเงี้ยนะครับ และเมื่อก่อนเขาไม่มีการซื้อหัวมันสด หัวมันสดเขาไม่รับซื้อครับ รับซื้อแต่หัวมันแห้ง เวลาไปถอนต้นมันปุ๊บได้เวลาไปถอนต้นมันมาหัวมันมาเนี่ย ก็ต้องหาไม้ท่อนเนี่ยวางแล้วก็ไปสับมันให้เป็นแผ่นๆแผ่นๆแล้วก็ตากเอากระสอบเมื่อก่อนไม่มีกระสอบปุ๋ยฮะเขาใช้กระสอบป่านเอากระสอบป่านวางแล้วก็ตาก แล้วพอแห้งแล้วก็ เอาไอ้มันแผ่นที่แห้งเนี่ยเอาออกมาก็ต้องจ้างเกวียนเขาบรรทุกออกมาขายอีก ผมก็แหมมัน กิโล50 ตังค์มั้งตอนนั้น <laughs> มันแทบจะไม่ได้กำไรอะไรเลยแทบจะไม่มีเงินซื้อข้าวสาร เวลาจนนี่มันจนจริงๆนะครับ จนไม่มีเงินซื้อข้าวกิน แต่ว่าเราตอนหลังพอเริ่มปีที่2เนี่ยเราก็อาศัยการปลูกข้าวไร่ มันจะทำนาหว่าน นาปรังนาอะไรไม่ได้แล้วครับเพราะทำกันในป่าไม้ยังล้มละเกะละกะก็อาศัยพันธุ์ข้าวไร่เขาเรียกพันธุ์ข้าวไร่ฮะ เอาปลายไม้กระทุ้งกึกก็หยอดเม็ดไปกบมามันกินไม่ค่อยอร่อยหรอกครับข้าวไร่อะนะฮะถึงเวลาเราก็เกลี่ยวประมาณกี่เดือนไม่รู้จำไม่ได้4 เดือน 4 เดือนมั้งน่าจะประมาณ 3-4 เดือน5 เดือนเนี่ยก็เกี่ยวแล้วก็ ต้อง มานวดข้าวเองต้องมานวดข้าวด้วยมือเองอะไรเอง แล้วก็ตำ ใช้ครกตำนะครับ <laughs> ใช้ครกตำนะฮะนั่นคือ อดีตเมื่อสมัยปีน่าจะปี15ปี116ประมาณนั้นนะ16นะฮะไป ผมก็ไปอยู่ปีเดียวฮะปีเดียวก็ ไปสอบเทียบได้สอบแล้วก็ตอนหลังก็เอ๊ะถ้าใช้ชีวิตอยู่ในไร่นี้มันก็ตายอย่างเดียวเลยยามเราลงเนี่ยมันก็แย่ ไม่มีเพื่อนไม่มีฝูงไม่มีญาติพี่น้องนะ พอได้เงินจากการขายทานตะวันผมก็เข้ากรุงเทพมาซื้อหนังสือ นะครับมาซื้อหนังสือ เพื่อไปอ่านสอบเทียบ ชุดปกส.ครูไง ครูเนี่ยเมื่อก่อนเรียน2 ปีจะเขาเรียกปกส.ต้น ถ้า4 ปีก็ปกส.สูงเทียบเท่าอนุปริญญาถ้า6 ปีก็ปริญญาตรีนะฮะ ผมก็หวังว่าไปซื้อหนังสือมาอ่านเพื่อจะสอบเทียบ ชุดปกส.ต้องสอบ ให้ได้5 ชุดปกติ5 ชุดเขาจะสอบกัน ปีได้ชุด2 ชุดเท่านั้นแหละ บางคนสอบ5 ปีได้ซ้ำไปนะครับปีละชุดปีละชุด แต่ผมสอบปีเดียวนี่ผมได้5 ชุดเลยนะ ไปแต่ต้องมันเป็นครูช่วยสอนก่อนนะคือเราเนี่ยมีวุฒิมศ.3 แล้วเป็นครูช่วยสอนไม่มีเงินเดือนให้ ไม่มีเงินเดือนให้ก็ไปสอนที่ โรงเรียน ป่ากล้วยป่าเหล่าที่อำเภอหนองฉางหรืออำเภอห้วยคดเวลานี้ไม่รู้เดี๋ยวนี้เขายกฐานะเป็นอำเภอไงนะพอสอบได้ก็ไม่กล้ามาสอบนครสวรรค์ กลัวตำรวจจับ หนีไปสอนที่อุทัย แล้วก็ ไปสอบที่จังหวัดชัยนาทผมว่าไอ้แป้งมึงก็คงหนีแบบกูแบบนี้แหละ <laughs> คนเราเวลาชีวิตมันลงเหวเนี่ยมันก็ลำบากต้องตั้งสติให้ดีนะฮะต้องตั้งสติให้ดีนะครับ แล้วก็ใช้วุฒิมศ.3 ไปสอบเสมียนที่จังหวัดชัยนาทสอบติดก็ไม่ได้เข้าไปอีกเลย นี่พอเกษียณใหม่ๆอ่ะปี59เกษียณใหม่ๆผมก็ย้อนอดีต กลับไปที่บ้านหำแห เพื่อจะไปหาเพื่อนไอ้จัดไอ้แจงมันตายหนีกันหมดแล้วมาเนี่ยลุงเจียนก็ไม่รู้จำไม่ได้ว่าใครเป็นใครนะครับเอ๊ะเราเคยทำไร่อยู่ตรงไหนเดี๋ยวนี้มันเจริญถนนลาดยางกลายเป็นชุมชนใหญ่มีอนามัยมีเซเว่นอีเลเว่น ขึ้นจำไม่ได้เลย จำไม่ได้เลยแต่โรงเรียนป่ากล้วยป่าเราที่ผมเคยไปสอนนะผมไปดูบ้านพักครูหลังเก่าที่ผมอยู่เนี่ย ยังอยู่ นะสวัสดีครับ บ้านพักครูวันนั้นยังอยู่ ตอนไปเป็นครูเนี่ย เป็นครูช่วยสอนเนี่ย ไปอยู่ได้ไม่กี่วันนะว่ามันยิงกันตายไอ้คนโดนยิงมันยังไม่ตายมันเขาพามาครูช่วยพาไปส่งโรงพยาบาลหน่อยโอ้ยหาลูกปืนมาให้กูเราก็ต้องไปแล้วบอกพี่เอาออกไปเดี๋ยวมันดักยิงอ่ะแล้วพี่มีปืนคุ้มกันไหมบอกผมมีปืนมาด้วยบอกปืนอะไรโอ้ยก็บอกแม่นิดเดียวอ่ะ <laughs> เป็นปืนเบานิงเบบี้ ขนาด 6.35 แล้วพี่มีลูกกี่นัด3 นัดโอ้ยกูเจอแต่ไอ้3 นัดนี่แหละมาเนี่ย ผมขับมอไซค์เป็นเขาก็ให้ผมขับมอเตอร์ไซค์ แล้วคนเจ็บไว้กลางเอาผ้าม้ารัดผ้าม้า2 ผืนต่อกันรัดเพื่อไม่ให้คนเจ็บหล่นไงแล้วเขาก็นั่งท้ายคุ้มกันออกมาก็เดี๋ยวเดียวเขาก็ตายตายขาหลังผมนะมา ผมก็ไปดูว่าบ้านพักครูผมอยู่เนี่ย มันไม่มีใครไปอยู่บ้านพักครูเพราะส่วนใหญ่ครูเขาจะไปอยู่บ้านตัวเองหมดอะบ้านพักครูก็ยังไม่ปลวกกินนะก็ยังอยู่ผมยังจำได้นะก็ ย้อนไปขับรถผ่านก็ไป จริงต้องไปขอเขาอาศัยนอนสักคืนแต่ว่าผมไม่อยากไปฝังกับอดีตไง อดีตเนี่ยให้ลืมไปเลยนะอดีตเนี่ยให้ลืมไป อดีตยิ่งมันอดีตที่เศร้าด้วยเนี่ยให้ฝังดินไปเลยถือว่าเป็นบันไดขั้นแรกให้ฝังดินไปเลยให้เหลือแต่ขั้นปัจจุบันกับอนาคต อย่าไปเศร้าไม่นั้นท่านจะเป็นโรคซึมเศร้า ผมก็มีความสุขไปเรื่อยๆเนี่ยมา มีเนี่ยเรื่องเหรอ
ใช่ครับ
คือ ไอ้แป้งเนี่ยเดี๋ยวเขาให้ถามเรื่องท่านพล อัมพรจารุจินดา ไอ้ใจปากท่อ เดี๋ยวนะ แป๊บนะเดี๋ยวดู คอมเมนต์นะ ลายองุ่นการดาอยู่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีหลัง ไทยวัสดุเนี่ยใกล้ๆโรบินสันเนี่ยนะฮะ คือ เสียแป้งเนี่ย ผมเรียกมาไอ้แป้ง เพราะว่ามันรุ่นลูกรุ่นเด็กนะฮะ เขาตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากแต่ผมมองไม่เหมือนคนอื่นเขานะ คือตั้งแต่แป้งมาเนี่ยผมก็ วิเคราะห์มา ว่า ถ้ามันอยู่ในวงล้อม หลังจากปะทะ ตำรวจก็ต้องทุ่มกำลังไปเพื่อเคลียร์ให้สิ้นสงสัย ตามล่องรอยกันอะไรกันแต่ตำรวจไปทิ้งช่องว่างช่วงวันที่9วันที่10ก็เปิดโอกาสให้ไอ้แป้งเนี่ยมันหนีออกมาได้ นะครับ มันเป็นถิ่นของไอ้แป้งไง พอไอ้แป้งมันหนีออกมาได้เนี่ย ก็หายเงียบไป หายเงียบไปไอ้แป้งมาเปิดคลิปผมก็ ไปวิเคราะห์ว่าไอ้แป้งมันหนีไปเพราะความคับแค้น ก็มึงกับกูไปทำผิดด้วยกันไปด้วยกันและกูติดคุกคนเดียวพวกมึงรอดกันหมดพวกมึงได้ประกันและกูไม่ได้ประกันนะ เนี่ยมันคับแค้นตรงนี้ผมก็บอกไอ้แป้งมันคับแค้นใจและข่าวผมก็บอกว่า ไอ้ยังมาหลอกเอาเงินไอ้แป้งอีกบอกว่าจะไปวิ่งคดีแต่ไปวิ่งตัวเองหลุดแต่ไอ้แป้งติดคนเดียวนะครับ แล้วบอกไอ้แป้งมันเปิดเผยความจริงเลยแป้งก็ออกมาคลิปเปิดเผยความจริงแต่ คลิปที่แป้งมันออกมาคลิปแรกเนี่ย ทำไมอ่ะท่านสงสัยไหมว่าทำไมอ่ะ ไอ้แป้งจะต้องไปถ่ายกับรั้วลวดหนามและ background
ปาล์ม
เป็นปาล์ม อย่าไปเชื่อในสิ่งที่เห็น อย่าไปเชื่อในสิ่งที่เห็น เหมือนกับครั้งแรกเนี่ย ไอ้แป้งเอารถไปจอดที่ท่าเรือเลย แล้วก็ปล่อยข่าวว่าไอ้แป้งหนีไปประเทศต่างประเทศแล้ว แต่ปรากฏไอ้แป้งกลับมาหนีบนเขาใช่ไหม เราก็บอกว่าอย่าไปเชื่อในสิ่งที่เห็นนะครับเจตนารมณ์เนี่ยเขาต้องการหลอกตำรวจ หลอกตำรวจ ว่า ไอ้เนี้ยเขตแดนประเทศมาเลเปล่าเขารู้อยู่แล้วเดี๋ยวตำรวจต้องไปตามไอ้รั้วลวดหนามแบบเนี้ยมันมีตรงไหนว่าก็ปั่นหัวตำรวจเล่นๆนะ แล้วออกข่าว หรืออาจจะโชว์ว่า อาจจะไปโชว์โทรศัพท์โชว์อะไรว่าอยู่อินโดมาเล แต่ไอ้แป้งว่ามึงจริงๆเนี่ยแอบกลับมาที่เดิมอีกแหละ นะครับ แอบกลับมาที่เดิมในประเทศเนี่ย คือแป้งเป็นคน ระวังตัวเป็นคนต้องพกปืนตลอดไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยจะ มีเงินมีอะไรเนี่ยมันก็ไม่เหมือนอยู่ในประเทศไทยอ่ะที่มีพรรคมีพวกมีญาติพี่น้องและคนรักไอ้แป้งมันเยอะนะ พรรคพวกเยอะสมัยมันยังไม่ได้โดนคดีติดคุกมันช่วยเหลือคนนั้นคนนี้ไปอะไรไปเนี่ย มันเป็นคนร้ายที่ มีคนเอาใจช่วยมันเยอะ คนไทยก็เห็นว่า เหมือนทอมแอนเจอรี่อ่ะ หนูไล่แมวอะไรอย่างนั้นน่ะก็จะไปเชียร์หนูว่าเอาให้รอดให้รอดนะนิสัยคนไทยแต่สังคมก็ต้อง อย่าไปชื่นชมนะครับผมให้ข้อคิดไว้นิดหนึ่งเราก็มามองว่า ไอ้สิ่งที่แป้งมันพูดเนี่ยเรื่องจริงมันเป็นอย่างไรก็ต้องทำความจริงให้ปรากฏนะครับว่าอัยการไปเกี่ยวข้องหรือคนที่ไปเกี่ยวข้องเป็นใครบ้างอะไรบ้างเนี่ยอย่าเอาอารมณ์และโซเชียลพาไป แล้วก็ต้อง ที่ศาลไม่ให้ประกันตัวศาลท่านก็อาจจะมีเหตุผลว่าแป้งมีคดีอื่นที่เกี่ยวพันอีกตั้งเยอะ 9 คดี10 คดีในขณะที่คนอื่นอาจจะยังไม่เคยมีคดีอย่างเงี้ยศาลท่านก็อาจจะไม่ให้ประกันนะครับ อันนี้เป็นดุลพินิจของศาลไปก้าวล่วงไม่ได้ไม่ใช่ประกันชั้นพนักงานสอบสวนหรือชั้นอัยการนะ แต่เขาก็ลำบากอ่ะก็แนะนำว่ามันหนีไม่รอดนะครับถึงจะหนีไปต่างประเทศเนี่ย เขาก็ประสานกันได้ ยิ่งประเทศใกล้เคียงกันอะไรกันเนี่ยเขาก็ประสานได้จะหนีไป ไทยลาวเขมรเมียนมาอินโดมาเล มันก็ไปได้ระยะหนึ่งนะครับ มันเป็นคดีดังอย่างเงี้ยขนาดท่านพระเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมท่านนายกเศรษฐาท่านผบ.ตร.ต่อศักดิ์ มีบัญชาให้ตามล่าเนี่ย ผมว่ายังไงก็จับได้ยังไงก็จับได้นะครับยังไงก็จับได้ จับได้ก็ดีมันจะได้ เอาความจริงมาเปิดเผยกันว่าใครดีใครชั่วจะได้ติดคุกไปด้วยกันนะฮะ ผมว่าแป้ง มันพอใจนะถ้าติดคุกอะมึงกับกูแม่งก็ มองไอ้แป้งว่ามันเป็นแค่หัวโจกนั้นเหมือนนักเลงในพื้นที่อะ แล้วก็ มีคนมองว่าอย่าไปมอบตัวมอบตัวไม่ตายแล้วครับ คือเขาเนี่ยถ้าใครไป ไอ้แป้งไปยิงสู้เนี่ยตำรวจต้องระมัดระวังไอ้แป้งยิงสู้แล้วไปวิสามัญไอ้แป้งเขาหาว่าตำรวจเนี่ยไปปิดปากอีกเพราะไอ้แป้งมาเปิดเผยความจริงเนี่ยตำรวจลำบากขึ้นเนี่ยไอ้แป้งก็จะไม่ตายแหละ สอง พอไอ้แป้งมาไอ้แป้งไปโดนกระทืบหรือไปโดนยำในคุก ไม่มีใครกล้าไม่มีใครกล้าหรอกไอ้แป้งมันมาเปิดประเด็นแล้วเปิดประเด็นอย่างเงี้ยมันกลายเป็นคดีดังไปแล้วนะครับ คดีดังแล้วนะ ก็มองว่ามันมีโอกาส ที่จะ ไม่ตายแล้วนะครับ พอมันมาเปิดคลิป2คลิป3 สวัสดีครับโชคดีครับขอบคุณมากครับครับ ครับ อะไรนะ ไอโอ๊ก VIP ไปสัมภาษณ์ท่านอัมพรจารุจินดาแล้วท่านอัมพรเนี่ยท่านจบวิทยาศาสตร์แล้วก็ตรวจพิสูจน์อาวุธปืนมาตั้งแต่สมัยปีอะไรไม่รู้
อ๋อ
ปี1516มั้งเก่งมากพี่อัมพรนี่เก่งมากคนซอกแซกปืนรุ่นไหนรุ่นไหนเรื่องอาวุธปืนเนี่ยไม่มีใครเก่งเท่าพี่อัมพร
ท่านไปด้วยใช่ไหม
ไม่มีใครเก่งเท่าพี่อัมพร
คนที่ท่านไปด้วยใช่ไหม
ฮะ
ที่ไปที่วิทยาศาสตร์ด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่ ท่านอัมพรนี่สนิทกันฮะ ผมจะสนิทเกินมีท่าน พลตำรวจโทสถิตพงศ์พี่ฐาน แล้วก็พลตำรวจโทอัมพรจารุจินดาและพันเอกปริญญาพี่ปริญญาเสียชีวิตไปแล้วเป็นโรคไตนะฮะ ก็ ที่จะชอบ แล้วก็ชำนาญเรื่องอาวุธปืนอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าพี่อัมพรเนี่ยจะ ตรวจพิสูจน์ปืนกระบอกนี้ยิงมาจากไหนอะไรอย่างไงวิถีกระสุนอะไรอย่างไงเนี่ยพี่อัมพรจะถือว่าเป็นเกจิ ยอดเยี่ยมนะครับ ท่านจะไปสัมผัสคดีใหญ่ๆเยอะนะครับ เรื่องคดีไอ้แค้วอะไรที่ว่าแค้วธนิกุลโดนยิงอย่างเงี้ยเขาก็ มีหน้าที่ตรวจพิสูจน์เจ้าพ่อเจ้าแม่อะไรโดนยิงแม้แต่วางระเบิดเครื่องบินอดีตนายกรัฐมนตรีอย่างเงี้ยท่านอัมพรนี่เป็นคนไปตรวจพิสูจน์นะครับคดีในห้างทองอย่างเงี้ยนะฮะมา ถือเป็น